สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับของน้องซีแกรมสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับผมนะครับ น้องซีแกรมตอบแล้ว คิดยังไง หลังจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยกให้เป็นเบอร์ 1 ของค่ายนะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับพี่น้อง ทางน้องซีแกรมนะครับกับทางน้องโกกินะครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ พอดีว่าทางนักข่าวเพิ่นไปสัมภาษณ์นะครับ ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ ทางนักข่าวก็สอบถามว่า มีความคิดเห็นยังไงน้องซีแกรมที่ทางบอสบิ๊กนะครับ ยกให้เป็นเบอร์ 1 ของค่ายนะครับ ในบรรดานักร้องนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ชมว่าน้องซีแกรมเสียงดี เสียงมีคุณภาพ ถ้าเป็น ณ ตอนนี้ก็คือยกให้เป็นเบอร์ 1 ของค่ายเนาะครับ ทางน้องซีแกรมก็เลยตอบคำถามนักข่าวแบบนี้นะครับว่า ดีใจมากๆนะครับที่ทางพ่อบิ๊กยกให้เป็นเบอร์ 1 ของค่าย แต่สำหรับน้องแล้วคิดว่าตัวเองนะครับยังต้องพัฒนาอีกเยอะ เพราะว่ายังมีข้อบกพร่องอีกหลายอย่างที่จะต้องแก้ไขและพัฒนานะครับ อย่างเช่นการร้องเพลงก็คือร้องได้ แต่ว่าหน้าเวทีการเอนเตอร์เทนนะครับกับท่านผู้ชมจั่งซี้ครับพี่น้อง น้องซีแกรมก็บอกว่าก็ยังเฮ็ดได้บ่ดีนะครับ ยังเอนเตอร์เทนบ่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าให้เป็นเบอร์อื่นซะ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องนะครับ พอน้องซีแกรมบอกว่าอย่างพี่ๆคนอื่นๆ นักร้องคนอื่นๆในค่าย ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้เป็นเบอร์ 1 นะครับ ซึ่งทำได้ดีคือจั่งกับน้องซีแกรมนี่แหละ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เป็นเบอร์ 1 ก็คือเว้าง่ายๆนะครับ น้องซีแกรมก็บอกว่าเจ้าของนะครับ ยังต้องพัฒนาอีกหลายๆอย่างนะครับ แต่ถามว่าดีใจบ่ ดีใจมากที่พ่อบิ๊กนะครับยกให้เป็นเบอร์ 1 แต่สำหรับ ณ ตอนนี้ก็ยัง น้องซีแกรมมองว่าก็ยังบ่เหมาะที่สิเป็นเบอร์ 1 ขอเป็นเบอร์อื่นซะ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ถือว่าเก่งแล้วก็รู้จักถ่อมตัว อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง การให้สัมภาษณ์น้องซีแกรมนะครับ ให้สัมภาษณ์ดีมากๆเนาะครับผม คำพูดคำจานี่นะครับ มีวุฒิภาวะนะครับ เกินอายุนะครับผม นะครับ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ฟังแต่เสียงนี่นึกว่าแม่นอายุ 20 30 พู้นล่ะพี่น้องนะครับ คำเว้าคำจาพูดดีมากๆ บ่เหมือนเด็กน้อยนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับ สำหรับน้องซีแกรมนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับผม เจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ